สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแต้วอีกครั้งนะคะ ในบทเรียนออนไลน์เรื่องการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะ วิชาเทคโนโลยีวิธีการคำนวณ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยนะคะ การแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะ คืออะไรนะ ถ้าอยากรู้แล้วไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ การแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลที่สามารถอธิบายได้ โดยเหตุผลที่ใช้นั้นจะเป็นเหตุผลที่ได้จากกฎเกณฑ์ ข้อตกลง หรือประสบการณ์ มาใช้เป็นเงื่อนไขในการแก้ปัญหา ซึ่งการแก้ปัญหานะคะ ผู้แก้ปัญหาจะคาดหวังว่าให้ได้ผลลัพธ์ตรงตามเหตุผลที่อธิบายได้ เดี๋ยวคุณครูจะมีสถานการณ์จำลองขึ้นมานะคะ ให้เด็กๆลองใช้ประสบการณ์ของตัวเอง แล้วก็เงื่อนไขลองแก้ปัญหาตามสถานการณ์ที่ครูมีให้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ณ ร้านขายเครื่องประดับแห่งหนึ่ง ถูกปล้นในตอนกลางคืน มีเครื่องประดับอยู่สองตู้ที่ถูกขโมยออกมา โจรใช้สองวิธีในการขโมยของออกมา ตู้ที่หนึ่งมีแหวนเพชร และตู้ที่สองมีสร้อยคอเพชร ตำรวจตรวจสอบอย่างละเอียดและสอบถามทุกคนในร้าน เขาบอกเจ้าของร้านว่า เราจะค้นหาแหวนไปเรื่อยๆ แต่สร้อยคอเราพบแล้ว เจ้าของร้านพูดว่า คุณหมายความว่าอย่างไร คนที่ขโมยเขาอยู่ในห้องนี้ มาถึงช่วงคำถามแล้วนะคะเด็กๆ ครูจะมีเวลาให้ สิบ วินาทีนะคะ ในการตอบคำถาม เด็กๆสังเกตนะคะ ในภาพนี้จะมีหนึ่งคนที่เป็นคนขโมยสร้อยคอเพชรค่ะ ให้เด็กๆลองใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปริศนานี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ ไปฟังเฉลยกันเลยไหมคะ เย้ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เฉลยก็คือ รปภ.นั่นเอง คือคนที่ขโมยนะคะ ขณะที่โจรกำลังขโมยแหวนเพชรไป รปภ.คนนี้เขาใช้โอกาสขโมยสร้อยคอเพื่อสวมรอยว่าโจรเป็นคนขโมยนะคะ เขาขโมยด้วยมือของเขาทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ แต่โจรนะคะได้ใช้เครื่องตัดแก้ว เป็นลักษณะวงกลมแบบนี้เพื่อที่จะขโมยแหวน เก่งมากเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเราใช้เหตุผลเชิงตรรกะ เราก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ เยี่ยมมากเลยค่ะ ผ่านไปหนึ่งข้อ ยากไหมคะ บางคนบอกว่ายาก บางคนบอกว่าง่าย อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นข้อแรกใช่ไหมคะ ข้อต่อไป เรามีประสบการณ์แล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆลองใช้ประสบการณ์จากข้อที่หนึ่ง ลองแก้ปัญหาข้อที่สองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ บนเครื่องบินลำหนึ่ง ผู้ก่อการร้ายได้เข้ายึดเครื่องบิน เขาได้เรียกร้องเงินและร่มชูชีพสองใบ เมื่อเขาได้เงินและร่มชูชีพแล้ว โจรได้กระโดดลงจากเครื่องบินทันที แต่เขาใช้ร่มชูชีพเพียงอันเดียว มาถึงช่วงคำถามกันนะคะ คำถามมีอยู่ว่า ทำไมเขาต้องการร่มชูชีพสองใบ แต่เขาใช้เพียงอันเดียว ทำไมนะ เด็กๆลองใช้เหตุผลเชิงตรรกะและประสบการณ์จากข้อที่หนึ่ง แก้ไขปัญหาข้อนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ครูจะเริ่มจับเวลาเลยนะคะ หมดเวลา คุณครูมาเฉลยเลยนะคะ เฉลยก็คือเพื่อให้ตำรวจคิดว่าเขาจะกระโดดไปพร้อมกับตัวประกัน ไม่เช่นนั้น ถ้าเขาขอเพียงอันเดียว ตำรวจอาจจะให้ร่มชูชีพที่ชำรุดแก่เขาก็เป็นได้ อ่า เห็นไหมคะ เด็กๆตอบถูกไหม เก่งมากเลยค่ะ ผ่านไปสองข้อแล้วสนุกไหมคะเด็กๆ เห็นไหมคะว่าถ้าเราใช้เหตุผลเชิงตรรกะ แล้วก็ประสบการณ์จากที่เราได้ผ่านมา เราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะ เด็กๆ อยากไปข้อต่อไปหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปข้อสุดท้ายกันเลยค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ ข้อนี้ถามว่าใครเป็นคนลักพาตัวเด็ก เด็กๆสังเกตรูปนี้นะคะ A B และ C หนึ่งในนี้คือคนที่ลักพาตัวเด็กค่ะ ใช้ประสบการณ์จากสองข้อที่ผ่านมา ลองนำมาแก้ไขปัญหาในข้อนี้นะคะ ครูจะเริ่มจับเวลาเลยนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ถ้าได้คำตอบแล้ว เราไปลองดูเฉลยกันเลยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ เฉลยคือ B B คือคนที่ลักพาตัวเด็กนะคะ เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่า B มีบัตรประจำตัวที่เป็นรูปผู้ชาย ซึ่งนั่นไม่ใช่บัตรประจำตัวของเธอเลย เธอได้ปลอมตัวมาเพื่อลักพาตัวเด็กนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ สนุกไหมคะเด็กๆ วันนี้เราได้ช่วยกันไขปริศนาถึงสามข้อด้วยกันเลย เห็นไหมคะว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ย ถ้าเราใช้เหตุผล กฎเกณฑ์ ข้อตกลง หรือประสบการณ์นะคะ มาใช้เป็นเงื่อนไขในการแก้ปัญหา เราก็จะสามารถคาดเดาผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นได้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะนำสิ่งที่คุณครูสอนวันนี้ไปใช้แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ